หากคุณอยากดีลใจกับต่อมรับรักของคนกรกฎ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ การบิ้วเสน่ห์ให้คนกรกฎไม่อาจต้านได้ คุณจะต้อง หนึ่ง ดูแข็งแรง เข้มแข็ง ขยัน อดทน ชอบปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า อันนี้คือสเปคของคนกรกฎเลย สอง มีความเป็นอนุรักษ์นิยม มีอุดมการณ์ที่เข้มข้น สาม การแต่งกายที่เหมาะกับกาลเทศะ เรียบ เท่ ขรึม สุภาพ น่าเชื่อถือ ร่วมสมัย สี่ ถูกใจคนที่มีความรอบคอบ มีการวางแผนชีวิตอย่างดี มีความมั่นคงทางความคิด จิตใจ และการใช้ชีวิต กรกฎจะปลื้มมากเลยค่ะ ห้า มีความเป็นผู้นำสูง คอยตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิต ให้ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง หก เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเป้าหมายของชีวิต และการดำเนินชีวิตให้ไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ เจ็ด เป็นคนเป๊ะ มีกรอบการดำเนินชีวิตที่ชัดเจน แปด นิ่ง ใจเย็น ใช้หลักของเหตุผล โดยไม่ใช้อารมณ์ เก้า มักโดนใจคนที่เจ้าชู้เงียบแบบไม่รู้ตัว ทั้งที่คนกรกฎไม่ชอบคนเจ้าชู้เลย สิบ เป็นคนโรแมนโรแมนติกที่เน้นความนุ่มนวลสม่ำเสมอ แต่ไม่เน้นความหวือหวาอลังการนะคะ สิบเอ็ด ชอบคนที่เก็บเงินเก่ง ใช้เงินเป็น ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ และนี่นะคะก็คือ สิบเอ็ด ข้อนะคะ ที่จะดีลใจกับคนกรกฎได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วก็พบกับการดีลใจของคนในแต่ละราศีในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ